Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIB Tech Talks นะครับจะประจำบ่ายวันอังคารนะครับที่ เก้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนักลงทุน วันนี้ตลาด rebound ขึ้นมานิดหนึ่งนะ rebound ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ บวกขึ้นมา สาม จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งสองหกห้า นะครับ แต่ว่า volume การซื้อขายก็ต้องต้องบอกว่าค่อนข้างเบาบางนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับ ก็เด้งอย่างนี้เนี่ย เด้งไม่มี volume ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับ คุณตีสวัสดีครับ คุณริโอเนีย คุณจุติเทพ คุณสุประชัยนะครับ เดี๋ยวคำถามเดี๋ยวท้ายรายการนักลงทุนพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวเรามาตอบในช่วงท้ายรายการกันนะครับ ก็เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ตัวที่ต้องดูเลยเนี่ยจะเป็น เดลต้านะ เดลต้า เดลต้าบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ บวก Impact ต่อตลาดประมาณ สี่จุดสี่ จุด คือถ้า ถ้าเดลต้าไม่ ไม่ rebound นี่เซ็ตนี่ ถือว่าแบบตัวลดลงนะเนี่ย มีเดลต้ากับ เอ โอ ที ที่ ที่พยุง พยุงตัวดัชนีเซ็ตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเดลต้ากันก่อนนะ คือผมว่าตัวเดลต้าเนี่ย มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนักลงทุน เอ่อ ตั้งแต่หลุด หลุดระดับ หนึ่งเก้าเก้า ลงมาใช่ไหม หนึ่งเก้าเก้า ลงมา มันก็เปิด downside ในการพักตัวลงต่อแล้ว แล้วก็เราวางแนวถัดไปลองทดสอบอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ แต่อย่างเงี้ยเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยเป็นฮารามินะ ฮารามิแล้วรอ รอดูว่าในแท่งถัดไปเนี่ย แท่งถัดไปเนี่ย มันต้องกลับขึ้นมายืน หนึ่งเก้าเก้า ให้ได้ ถึงจะเป็นสัญญาณบวกในระยะสั้น ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า ยังต้องรอดูนะ คือยังให้น้ำหนักภาพของตัวเดลต้าเนี่ยยังเป็นขาของการพักตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นยังต้องระมัดระวัง ก็ถ้าอยากจะเล่นผมแนะนำว่าต่อราคาดีกว่านะครับ ต่อราคาดีกว่า แนวรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับ เวลาเวลาเล่นตัวเดลต้าต่อราคาเยอะๆ แล้วเด้งเด้งระยะสั้นก็ออกนะครับ แต่เทรนด์ใหญ่ตัวเดลต้าก็ยังโอเคแหละนะครับ แต่แค่ว่าสั้นถึงกลางเนี่ยมันช่วงนี้มันพักตัวลงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมว่า แต่ถ้ากลับมายืน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้ก็ก็มีลุ้นกลับขึ้นต่อนะ ดังนั้นเนี่ยระยะสั้นต้องกลับมายืน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ให้ได้สำหรับตัวเดลต้านะครับ ในเช้านี้ rebound มายังติดแนวต้านเห็นไหมเนี่ยยังติดแนวต้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเช้า พอดีเลย เป็น high นะ ต้องผ่านให้ได้นะ ต้องต้องกลับมายืนให้ได้ ถ้าถ้ายังกลับมายืนไม่ได้เนี่ย ผมว่าก็ยังเหนื่อยอะเนี่ยแท่งเทียนก็ ถ้าจะเป็น bullish harami ได้คือต้องยืน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เออแล้วก็ เอ โอ ที อีกตัวหนึ่ง เอ โอ ที เอ โอ ที ผมว่าการ upside ในการขึ้นเนี่ย คือคือถามว่าแนวโน้มเป็นยังไง ต้องต้องถามต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยเป็นบวกนะ คือยังอยู่ในร่องของการฟื้นตัว แต่ว่า เมื่อวานนี้มันเกิด Shooting Star ไงพอเกิด Shooting Star ผมว่าระยะในการขึ้นเนี่ย อาจจะเหลือน้อยแล้ว คือแบบเนี่ยเรา overbought ด้วยใช่ไหมเนี่ย เอ่อ อาร์ เอส ไอ overbought ดังนั้นเนี่ยอยากอยากให้มันลงมาเคลียร์สัญญาณ overbought ก่อนสักหนึ่งรอบ แล้วค่อยกลับขึ้นไปใหม่ แต่การลงมาเคลียร์สัญญาณเนี่ย ก็ไม่ควรจะหลุดลงมาปิด gap ไม่ควรจะปิด gap ถ้าเดี๋ยวขีดรอเลย ถ้ายังเนี่ยครับ ถ้ายังไม่ปิด gap สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า สี่สิบห้า ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ได้เนี่ย ก็เป็น runaway gap gap ที่อยู่ในช่วงระหว่างทางของการขึ้น อยากให้ย่อลงมานะ อยากให้ย่อลงมา แต่ว่าย่อลงมาก็น่าซื้อกลับนะคุณ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า จุดสองห้า เป็นด่านในการเข้าเล่นรอบนะครับเอ Advance อ่ะมี เจ ที เอส นะช่วงเช้าดีดแรง เจ ที เอส เรา พลาดไปจังหวะหนึ่งนะ เออ เราเชียร์ไปตอนมันย่อลงมา สามสิบสอง สามสิบสองจุดสองห้า แล้วมันโดน stop loss พอโดน stop loss ปุ๊บ ลากกลับเลย อืม อย่างเงี้ยแบบ อืม เป็นการลากกิน stop ก็ไม่เป็นไรนะคุณ อืม เนี่ยกลับขึ้นต่อ จี ที เอส นี่กลับตัว กำลังกลับตัวในรอบใหญ่นะครับ กำลังกลับตัวในรอบใหญ่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ อืม โอเคนะ ขึ้นทำใหม่ๆของรอบ อ่ะ บีกริมก็ดีดตัวขึ้นมาแรงนะเมื่อเช้านี้ บีกริม บีกริมยืนฐาน สิบสามจุดห้า เนี่ย สิบสามจุดห้า สิบสองจุดห้า ซื้อได้เลยสำหรับตัว บีกริม นะครับ สิบสามจุดห้า สิบสองจุดห้า นะครับ สำหรับ บีกริม ในรอบนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูรอบการเด้งนะ ถ้าว่ามัน มันทำได้ดีไหม ถ้ามันทำได้ดีอาจจะเป็นการกลับตัวก็ได้ แต่ว่า แต่ว่ายัง ยังมองเป็นการเด้งเพื่อพักตัว น่าจะไซด์เวย์อะ ถ้า ถ้าให้ ถ้าให้ประเมินนะครับ ไซด์เวย์ เราเล่น เก็งกำไรออกข้างไปนะครับ โอ เอส พี เมื่อเช้านี้ก็เด้งกลับขึ้นมา เออ แล้วเด้งยังไม่ผ่าน สิบหก นะ ผมว่ายังเหนื่อยอยู่นะ อยากให้ผ่าน สิบหก บาทให้ได้นะ โอ เอส พี เอส ซี บี ย่อมาให้ซื้อนะครับ อืม เนี่ย ซื้อได้เลย ตีเส้นเทรนไลน์ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นได้ต่อ การบินไทยก็เด้งมาหน่อยใช่ไหม จี พี เอส ซี ผมว่ายัง ยัง ยังเด้งสลับอะ ทิศทางหลักมันยัง มันยังพักอยู่อะนะครับ นักลงทุน มันเป็นการเด้งสลับ รอบสั้น อืม เอาดูตัวที่ลงกันนะ รู้จะเป็นปตท.นะ ปตท.เมื่อกี้เห็น คุณมิรดาถามว่าอยากซื้อกินผลรับราคาที่เท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย เอ่อ ยี่สิบเก้า เนี่ยครับ สามสิบจุดสองห้า ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยครับ อืม ต้อง มันต้องแนวนี้ถึงจะปลอดภัย นี่ต้อง ต้องเลื่อนลงมาหน่อย เนี่ย ยี่สิบเก้าจุดห้า ถึง สามสิบจุดสองห้า นะครับ หรือว่าอีกทีนึง ค่อยๆ ค่อยๆรับนะ ยี่สิบเจ็ด ภาพปตท.ยังเป็นไซด์เวย์ดาว อืม ก็ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปไล่ราคาตาม นะครับ True ย่อลงมาซื้อได้เลยนะ เรายังย้ำเสมอนะ แนวเดิมนะนักลงทุน สิบจุดแปด สิบจุดสาม นะครับ สิบจุดแปด สิบจุดสาม ซื้อได้เลยสำหรับตัว True นะครับ ในรอบนี้นะครับ บี บี แอล บี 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 แอล ก็เล่นรอบได้นะ ย่อลงมาก็น่าสนใจนะเนี่ย เออ พวกนี้ลงนะ Home Pro Global ดู Home ป่ะ ลงมาหมดเลย พรุ่งนี้เนี่ยไม่ ไม่ค่อยดีสักเท่า เนี่ยดู Home เออ Home Pro ลงต่อแล้ว ไม่เอานะ ถ้าจะรับไปรับโล โลเนี่ย ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด Global Global อ่ะ ลงแล้วเนี่ย มีโอกาส test low เดิม หก หกบาท ห้าจุดแปด เหมือนกันเลยเนี่ย เออ โล โลเหมือนกันเลยนะ ดูโฮมเหมือนจะหลุดไปแล้วนะ เหมือนจะหลุด เออ หลุดแล้วครับ ดูโฮมไม่เล่นแล้ว หลุดแนวรับ สามจุดห้าหก อย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้เป็นลักษณะการพักตัวลงต่อตามรอบนะครับ อืม ไม่ดี ไม่ดี โฮมโปรรับตรงไหน โฮมโปรนี่ครับ ฐานโลเดิมนะคุณ ฐานโลเดิมนี่เลย ห้าจุดแปดศูนย์ ตรงนี้มันพักตัวอยู่ จริงๆก็จะมีแนวย่อยตรงหกบาท อืม แนวย่อยตรงหกบาท แนวหลัก ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ภาพรวม มีหุ้นวอลุ่มเข้าไหม เจ ที เอส บี กริม ไปแล้วนะ โอเคนะ ประมาณนี้ เออ ฮาน่าวันนี้เด้งมาหน่อยนะ เด้งมา สามเปอร์เซ็นต์ เออ ฮาน่ามีสัญญาณ เออ Divergence ฮาน่า ฮาน่า ฮาน่าลุ้น ลุ้นกลับตัวได้นะเนี่ย Divergence แล้ว ฮาน่า เออ โอเคนะ เล่นก็ stop loss ที่ low นะเนี่ย สิบแปด สิบห้าแปด อย่างน้อยๆ น่าจะได้เห็นการดีดกลับไปทดสอบแนวต้านตรง สิบเจ็ด สิบเจ็ด ตอนนี้อยู่ที่ สิบหกสี่ ก็ ศูนย์จุดหก risk reward หนึ่งต่อหนึ่ง ได้นะน้องรุ่น ถ้าลุ้นกว่านั้นก็ได้อีกอ่ะ อืม เนี่ย Divergence Divergence กับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ยกแล้ว เออ น่าลุ้น น่าลุ้น อาร์ เอส ไอ ยกแล้ว จดไว้ก่อนนะ ฮาน่า ผมว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจ โอเคนะครับ มาดูตลาดนักทุน Set Index นะครับ ก็ เอ่อ แท่งเทียนเนี่ยในรูปสองร้อยในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ยเป็นรูปแบบ Shooting Star นะครับ เป็น Shooting Star เป็นไส้ยาวๆด้านบน แล้วก็ย่อกลับลงมา ส่วนถ้าสองแท่งจะเป็นฮารามิ ฮารามิ ฮารามิต้องยืนยันด้วยการ break high ตรงนี้ให้ได้ หนึ่งสองหกเก้า อืม ภาพคล้ายๆเดลต้าเลยเนาะ อืม ถ้าคล้ายๆเดลต้า ที่แบบเป็นฮารามิ แล้วก็อยู่ในช่วงงานพักตัว แต่เดลต้าจะแย่กว่า เดลต้าทำ low ใหม่ไปแล้ว แต่เซ็ตเนี่ย เออรอบเนี่ยมันได้ เอ โอ ที มา เอ โอ ที พยุงขึ้นมา ถ้าไม่มี เอ โอ ที นี่ผมว่าเหนื่อยนะ ถ้าเอาเดลต้า เพราะว่าเดลต้าไม่ค่อยดีแล้วล่ะ แต่ เอ โอ ที ผมว่ารอบเนี่ย ก็ upside เริ่มจำกัดนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าประเมินจากสองตัวนี้ด้วยอ่ะ เส้นเด็กน่าจะยังไกลๆนะครับ น่าจะยังเป็นการลักษณะของการพักตัวมากกว่านะครับ พักตัว รอดูรอบการสร้างฐาน ก็วางฐานแนวรับสำคัญ หนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองห้าสอง นะครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองห้าสอง สำหรับตัว Set Index อืม โอเคนะ รอบบ่ายผมว่าอาจจะกดต่อ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ ฟิวเจอร์ เรารอเปิด long แปดสองศูนย์นะ แปดสองศูนย์ จะขยับเปิด long มาตรงนี้นะครับ แปดสองศูนย์นะก็เป็นแนว แนว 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 เป็นแนวรับใหญ่ของตัว Set Index เนี่ย ตรงฐาน Double Bottom ผมว่าน่าจะประมาณเนี้ย ตรง แปดสองศูนย์ นะครับ อืม ก็เก็งกำไรฝั่ง long ถ้าหลุด แปดหนึ่งสอง ก็เล่นหน้า short เต็มตัวนะ แต่ถ้ายังไม่หลุด แปดหนึ่งสอง ผมว่าก็เล่นหน้า long ได้นะครับ สำหรับฟิวเจอร์ แล้วก็เป้าหมายทำไร แปดสามห้า นะครับ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ คือหลุด หลุด แปดหนึ่งสอง นั่นเอง Z สองห้าจะแนวรับสำคัญอยู่แปดหนึ่งสอง แต่ผมว่าอาจจะย่อไม่ถึงไงกลัวเหมือนรอบที่แล้วรอบแล้วย่อไป แปดสองศูนย์แล้วเด้งกลับไปนู่นเลยแปดเด้งกับยี่สิบจุด อืมรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ แล้วก็ หุ้นเด่นอ่ะ หุ้นเด่นผมขอเลือกไปที่ โอ อาร์ ครับรอบนี้ โอ อาร์ เนี่ยราคาอ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับโลเดิมนะครับที่บริเวณ สิบสองจุดเก้า นะครับสามารถเคยมีแรงซื้อกลับบริเวณนี้ในรอบก่อนหน้าสามารถใช้เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดี มีการที่ได้เห็นการดีดตัวกลับนะครับแนวต้าน สิบสามจุดสี่ แนวรับ สิบสาม stop loss อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับสำหรับตัว โอ อาร์ นะครับก็ เอ่อ ตัว โอ อาร์ ในรอบนี้นะครับ แปดสองศูนย์ เซตเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอ คือ อันนี้ ต้องดูนะแปดสองศูนย์มันกี่เปอร์เซ็นต์ มันถ้านับจากแปดสามหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าจุด สองหกเปอร์เซ็นต์ ก็ เซ็ตอินเด็กซ์ แถว จะอยู่แถว โอ้โหมันลงต่ำกว่านั้นเลย หนึ่งสองห้าศูนย์อืม ประมาณหนึ่งสองห้าศูนย์ก็โลเดิมพอดี นะครับ แถวๆนั้นน่ะกัดมันอาจจะไม่เป๊ะหรอกนะคุณ โอเคนะ มาตอบคำถามดีกว่านักลงทุนที่มีคำถามสามารถส่ง คำถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ตอบคำถามกันนะครับ เช็ดเลนกล้องหน่อยนะครับนึงนะ เออดีขึ้นไหม โอเคนะ อ่า นะครับ โอเคนะครับ อ่ะมาตอบคำถามนักลงทุนที่มีคำถามสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ตอบคำถามกัน เอส พี อาร์ ซี นะครับ เอส พี อาร์ ซี เอ่อ จริงยอดลงลงตรงนี้ก็แนวรับนะเนี่ย ห้า ห้าจุดหกห้าเนี่ยห้าจุดหกศูนย์ เออแนวรับนะ เก็งกำไรได้นะหลุดห้า ห้าจุดหกศูนย์เลิกเล่นนะ ซี บี จี สี่สิบป่ะครับ ซี บี จี สี่สิบอืมถ้าอยากจะรับสี่สิบนะครับ แคลคอมแนวสุดท้าย สี่จุดหกศูนย์ ครับผม สี่จุดหกศูนย์ แคลคอม สี่จุดหกศูนย์ อืม สี่จุดหกศูนย์ นะ เอ เอ ไอ เอ เอ วี เอ วี ยังไม่ดีนะ เอ วี ผมว่ายังเหนื่อยอยู่ เนี่ยยังมีโอกาสไหลต่อ High ทำ High ต่ำลงเป็น lower lower high มีการลงไปแตะแถวโลเดิมก็ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่ง บาท เอ เอ ไอ เอ เอ ไอ เอ ไอ ก็พักตัวยังยังไม่เอาเหมือนกันครับ ยังหา bottom อยู่นะ เอ ไอ อมตะเบมหลุดแล้วเหรอ อมตะหลุดแล้วเหรอ อืม อมตะตั้งฐาน จะหลุดโล สิบห้าจุดเก้า ไม่ควรหลุด สิบห้าจุดเก้า นะ ถ้าหลุด สิบห้าจุดเก้า ต้องลงไปตั้งฐานแถว สิบห้า บาทใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ ต้องเน้นตั้งรับอะนะครับ ตัวนี้น่าจะไซด์เวย์ในภาพใหญ่ตั้งรับ เบมยังไม่หลุดนะ เบม ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดสี่ มีสองแนวนะ เบมจะเข้า ห้าจุดสี่ กับ ห้า บาทนะครับ มิ้น มิ้นลงมาแล้ว มิ้น มิ้นผมว่าเดี๋ยวรอย่อลึกๆ ค่อยกลับเข้าไปเล่น โอ้รอ รอเลยอะ รออีกนานเลยมิ้น ย่อแล้ว มันเป็น V อะ ปกติเนี่ยมันชอบ มันชอบเคลื่อนไหวเป็นแบบตัว V อะนะครับ เนี่ยพอขึ้นขึ้นต่อเนื่องก็ลง พอลงมันก็จะลงต่อเนื่อง ทองคำเรายังมองแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับ ทิศทางยังคงเป็นเชิงบวก ตามรอบมีได้เห็นการปรับตัวต่อย่อลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าเปิดลองนะครับ ย่อมาก็เปิดลองสำหรับตัวทองคำ ไม่ช็อตนะ ไม่ช็อตนะ เดี๋ยวที บี บี แอล ไปแล้วนะ ปตท.ไปแล้ว อี เอ ลงต่อนะครับนักลงทุน อี เอ ยังพักไม่จบนะครับ อี เอ ยังพักไม่จบนะครับ iTel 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 ก็ยังอ่อนตัวลงอยู่นะ ยังอ่อนตัวลงอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ อาร์ บี เอฟ ไอยังไม่เอานะ อาร์ บี เอฟ โอ้ อาร์ บี เอฟ หลุด หลุดแนวสำคัญเลย เออ ไม่ดีนะ หลุดแนวสำคัญ อย่างนี้ลงต่อนะครับ ฮาน่าบูได อันนี้หรอ เนี่ยนักทุน นี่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  ให้ดู นี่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  ฮาน่า นี่นะ รอบนี้นะ แล้วก็ นี่นะ นี่นี่นี่ Bullish Divergence ลูกแรก ลูกแรก อืม นี่ เด้งกลับ ยืน กลับมายืน แล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ย กลับมายืน สามสิบ ด้วย อืม งัดขึ้นแล้วอ่ะ พองัดขึ้นแล้วเนี่ย ตามได้นะครับ ซินเน็กรับ ตรงไหน หลุด เก้าจุดเก้า หรือยัง หลุด เก้า อ่า เนี่ยครับ รับตรงนี้เลย หลุด เก้าจุดเก้า เลิกเล่นนะครับ โอเคนะ แอดวานไปแล้ว แอดวาน แอดวานรับเด้งสั้น สามร้อย ใช่ไหม สามร้อย ต้นๆนะครับ สามร้อย ต้นๆ สามร้อยสี่ อ่า สามร้อยสี่ สามร้อย นะครับ เน็ตไปแล้วนะ โฮมโปรไปแล้ว อมตะ ติดอยู่ สิบหก หก ควรคัดก่อนไหม อมตะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมดูจุดคัดให้นะ สิบห้าเก้า อืม ไม่ก็อีกอย่างรอถัวตรง สิบห้า บาทนะครับ สิบห้า บาท สิบห้าสอง นะครับ ปูนใหญ่ ปูนใหญ่ยังพักไม่จบป่ะ ปูนใหญ่ อ่า ยังพัก มี divergence ไหมเนี่ย อ่า กำลังทำ divergence นะ ปูนใหญ่เดี๋ยวรอหักหัวขึ้นค่อยๆเข้านะ รอหักหัวขึ้น รอมีแรงซื้อหักหัวขึ้นค่อยเข้านะ สำหรับตัวปูนใหญ่ ซี จี พี อันนี้หักยัง โอ้ มันยังไม่ divergence ไม่ชัด อาจจะมีเด้งสลับอย่างเงี้ย อาจจะเด้งเด้งสลับ ถ้ายังไม่ปิดแก๊ป นี่แก๊ป ก็ยังเสี่ยงลงต่อ สิบหกหนึ่ง นะครับ ต้องปิดแก๊ปให้ได้นะ ติดล้อยังไม่เอานะนักทุน ติดล้อ divergence หรือเปล่า เออ นะครับ โอเคนะ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี ต้องรอกลับมายืน สามสิบสี่ นะครับ ถ้ายังยืน สามสิบสี่ ถ้าอยากจะรับ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า สามสิบเอ็ด สามสิบสองจุดห้า นะครับ แต่ต้องกลับมายืน สามสิบสี่ ถ้า ถ้ายืน สามสิบสี่ ยังไม่ได้ ผมว่ายัง ยังเหนื่อยอยู่นะ อืม เอ็ม ดี ศูนย์หนึ่ง อ่า โปไปแล้วนะ บีกริมไปแล้ว Advance บี ดับเบิลยู จี รับได้หรือยัง บี ดับเบิลยู จี ยัง ยัง ยังครับ ยัง ยังลงต่อ ติดแนวต้าน สามสิบสอง ไม่เอาครับ เค เค พี ชนแนวต้าน น่าจะชนแต่ว่าให้ระยะเวลา น่าจะ เนี่ย เนี่ย น่าจะเบรกได้ ถ้าตามรอบก็ขายครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งถือลุ้น run run trend ขึ้นไปครับ ผมขอดู sector แบงค์หน่อย แบงค์มันยัง ดีอยู่อะ แบงค์ index อืม แบงค์ก็ยังดี ใช้ได้ ก็ น่าจะออกข้างนะแบงค์ อืม โอเคนะ Global ไปแล้ววะ Global ย่อตัวทุน หกจุดห้า หรอ Global มีโอกาส โอ้โห ผมว่า ผมว่าพัก Global มีโอกาสลง ลงไป ห้าจุดแปดห้าหก บาทนะครับ อืม ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่นะ บี เอ รอ rebound rebound แล้วค่อยออกก็ได้ครับ บี เอ ใช่ไหม สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดสี่ อ่า รอ รอ rebound แล้วค่อยออก บี เอ ดีกว่า เอ เอ วี นะ ผมให้ ผมว่าภาพหลักเนี่ย น่าจะเป็น sideway ในกรอบกว้างอะไรประมาณเนี้ย อืม รอ rebound หาจังหวะ rebound แล้วออก โอริ โอริสองบาทเอาอยู่หรือไม่ เอาอยู่ไหม อ่า ไม่อยู่นะ ลงต่อนะอย่างงี้ จบแล้วโอริ ไม่เอาครับ อย่าเพิ่งเล่นนะ โอริอย่าเพิ่งเล่นนะ ฝากดูไดตัว M Divergent ไหม M Suki ใช่ไหม ยังยัง oversold โอ้ยผมว่ายังยังยังลงได้อีก มันลาก แต่อาจจะมีเด้งสลับแล้ว เริ่มเห็นเริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่กลับตัวนะครับ อืมโอลีไม่เอานะ ไปแล้ว บี ซี เอส จะหลุด low เหมือนกันฮะ บี ซี เอส ก็ Divergent Divergent จะหลุด low อ่า ไม่หลุด low เนี่ย Divergent เข้าเข้าเลยนะ แล้วก็ stop loss ที่ เก้าจุดเจ็ด นะครับ เนี่ย stop loss ที่ฐานตรงนี้ เก้าจุดเจ็ดห้า เก้าจุดเจ็ด โอเค ประมาณนี้นักทุนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคำถามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ คำถามไหนไม่ตอบก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เดี๋ยวผมวนคำถามขึ้นมาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้ประมาณนี้ขอขอบคุณนักทุนทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator